ถ้าลมหายใจของเรามันเบา มันละเอียดมาก จนไม่สามารถที่จะกำหนดลมได้ เราจะทำอย่างไร ถ้าลมหายใจมันเบา เวลากำหนดลมเข้าลมออก มันเบา มันละเอียด จนกำหนดไม่ได้ในเวลานั้นจิตก็เบากายก็เบา ไม่เห็นแม้แต่ลม มันเบาเหลือเกิน นั่นคือลมแห่งสติและปัญญานะ ลมที่มากับเราตั้งแต่เกิดคือลมที่เบา แต่ ความก้าวหน้าของสมาธิคือการกำหนดลมที่เบานี่แหละ แต่ เราจะไปรู้ลมที่เบานี้ได้อย่างไร เราต้องเอาเหยื่อไปล่อลมที่เบานี้ออกมา เหยื่อคืออะไรรู้ไหม เหยื่อก็คือการกำหนดนี่แหละ เราจะไปล่อปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่นั้นเป็น ลมที่มากับเราตั้งแต่เกิดเนาะ เราจะไปแอบรู้ลมหายใจของตัวเอง แม้แต่เรายกนิ้วขึ้นมายังไม่รู้เลยว่าตัวเองหายใจตอนไหนใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้คำว่ากำหนดล่ะ เข้าแล้ว ออกแล้ว กระทบนิ้วมือไหม กระทบ นี่คือการกำหนด นั่นคือการทำอานาปานสติที่ถูกต้อง เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่แถวๆนี้ รู้สึกว่ามีลมกระทบอยู่ตลอดเวลา สมาธิดีขึ้น นั่นเป็นเหยื่อล่อ เพื่อที่จะไปเห็นลมที่มากับเราตั้งแต่เกิด คือลมที่เบา การกำหนดลมให้รู้สึกว่ามันกระทบ มันเป็นเหยื่อล่อ ลึกซึ้งมาก การกำหนดเพื่อที่จะไปล่อ ลมที่มากับเราตั้งแต่เกิดมาอยู่แถวๆนี้ จะทำให้เราเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว แต่เราอยู่ในอิริยาบถต่างๆ อย่างอยู่อย่างนี้รู้สึกไหมว่าลมมีกระทบไม่มา แต่ถ้าเราหลับตาลงไปล่ะ เราไปนั่งดูลม เห็นลมมากระทบไหมไม่มี แต่ถ้าเรากำหนดล่ะ มีไหมลมกระทบ จิตตั้งมั่นอยู่กับการกำหนดลมให้กระทบ เขาเรียกว่า วัตถุกับอารมณ์กระทบกัน เป็นขันธ์ห้า เราแบกขันธ์ห้ามานาน แต่เราเปลี่ยนมาให้ขันธ์ห้าแบกเราบ้าง คือการ เอาอารมณ์หรือลมนี่ลมเป็นบัญญัติ มากระทบกับวัตถุคือปลายจมูก กระทบกันไปกระทบกันมา อารมณ์และวัตถุกระทบกัน เกิดสมาธิ ล้านเปอร์เซ็นต์ ลองดู